สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามทีมชาติไทยของเรานะครับล่าสุดเลยครับต้องบอกว่าสดุดีธีรศิลป์แดงดาละครับตำนานกองหน้าทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนนะครับที่ลงสนามและยิงกระจัดกระจายครับล่าสุดมาซาทาดะ อิชิอิพูดชัดเจนแบบนี้เกิดอะไรขึ้นมาติดตามครับส่วนอีกประเด็นที่น่าสนใจครับอิชิอิเผยเราต้องเป็นแชมป์เท่านั้นถึงผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่การยิงประตูแต่หากไม่เสียประตูนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับในขณะที่คู่ต่อสู้ทีมชาติไทยศรีลังกายักไหล่หงายการ์ดแบบนี้อ้าวเฮ้ยจะแข่งอยู่แล้วทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ เอาละครับเรามาติดตามกันที่ทีมชาติไทยกันเลยนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจสุดๆแล้วครับเพราะว่ามีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการออกมาแล้วล่ะครับซึ่งตัวมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยอ่ะถ้าโฟกัสกันเลยนะจะมีประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยอยู่สามเรื่องและเดี๋ยวเรามาลงลึกรายละเอียดกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวครับอย่างที่บอกไปนะครับการตัดสินใจสามเรื่องสำคัญเนี่ยของอิชิอินั่นก็คือหนึ่งเราอยู่ในกลุ่มที่ต้องเป็นแชมป์เท่านั้นนะครับถึงจะผ่านเข้ารอบได้จากการซ้อมทุกคนเนี่ยอิชิบอกว่าทำได้ดีอุ่นเครื่องก็ทำได้ดีคือเอาเรียกว่าพอใจทั้งหมดแล้วกันนะครับในเกมเจอกับอัฟกานิสถานเอาตัวรอดไปได้แล้วก็ทำผลงานได้ตามโค้ชสั่งดังนั้นนักเตะชุดนี้นะครับน่าที่จะได้เห็นกันยาวๆทั้งในเอเชียนคัพเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเอเชียนคัพรอบสุดท้ายแล้วก็โปรแกรมอื่นๆก็คงจะเป็นชุดนี้เป็นแกนแน่นอนนะครับซึ่งเกมการแข่งขันนัดที่สองนะฮะอิชิก็ทำกันบ้านมาแล้วนะศรีลังกาเนี่ยเขาไปแข่งกับลาวมาก็ไปสืบมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาเอามาเล่นกับเราหรือไม่อิชิก็ว่าตามตรงเลยนะไอ้ที่เห็นมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาใช้เกมกับเราหรือเปล่าหรือแค่หลอกเรานะครับแต่ดูแล้วศรีลังกาน่าจะใช้เกมที่ดุดันมาเล่นกับทีมชาติไทยมากกว่าฉะนั้นต้องใส่ความเข้มข้นในการฝึกซ้อมก็คือเรียกว่าซ้อมเข้มนะฮะเตรียมดีไม่ประมาทนะครับเพราะว่าคิดว่าคู่ต่อสู้ก็มาบุกใส่เหมือนกันนะครับเพื่อการเก็บสามคะแนนเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้ทุกประตูครับส่วนเรื่องการเป็นแชมป์กลุ่มและอาจจะมีผลเรื่องประตูได้เสียเนี่ยอิชิอิเขามองอีกมุมหนึ่งเลยนะในความคิดของเขาเรื่องของการเสียประตูเนี่ยมันสำคัญกว่าไอ้ยิงประตูได้สำคัญอยู่นะเออแต่ไม่เสียดีกว่าถ้าเราชนะแค่ลูกเดียวนั่นก็คือเราสามแต้มอยู่ดีนั่นเองเนี่ยคือสไตล์ของอิชิอิแหละครับคือไม่ชอบเสียประตูเยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าบุกแหลกใส่แหลกเพราะว่าเขาเน้นเกมรับด้วยนะครับตรงนี้ที่น่าสนใจ อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะเจาะลึกกันเลยเนี่ยนะครับก็บอกว่านั่นคือการที่มาซาทาดะ อิชิอิยืนยันในการแถลงข่าวครับทุกคนนะว่าธีรศิลป์แดงดาไม่อยู่ในลิสต์ห้าสิบคนที่จะแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งเพราะว่าอิชิอิอ่ะเขาต้องการที่จะใช้นักเตะให้มันต่อเนื่องและใช้ได้นานมันไม่ใช่ว่าใช้รายการนี้แล้วจบไปแล้วก็หานักเตะใหม่ไม่ได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเข้าข่ายนะครับว่าหรือนี่จะเป็นการที่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากับทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะเป็นการปิดฉากไปโดยปริยายหรือไม่เพราะว่าก็ไม่รู้ไงหลังจากนี้มันเป็นการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ยุคใหม่แล้วแล้วก็พี่มุ้ยเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้สามสิบเจ็ดนะไม่ใช่เด็กๆแล้วนะแล้วจะให้เขาเล่นต่อไปแล้วอีกสองปีคัดบอลโลก <laughs> คัดตอนสี่สิบเหรอซึ่งมันก็เป็นความจริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่โลกฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่าอิชิอิเขาเป็นเฮดโค้ชไงเขาเลยต้องพูดออกมานะครับในทำนองที่ว่าเขาก็อาจจะต้องเลือกนักเตะใหม่ๆทั้งๆที่แน่นอนล่ะครับใครก็คงจะต้องยอมรับนะครับว่าธีรศิลป์แดงดาคือตำนานกองหน้าทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนนะครับแต่สำหรับตอนนี้ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นโลกของฟุตบอลมันก็หมุนไปเรื่อยๆซึ่งทางเฮดโค้ชญี่ปุ่นเขาก็บอกเองนะครับว่าการที่เราไม่ผ่านฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเลือกนักเตะอายุน้อยเพื่อเตรียมครั้งต่อไป ไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีเท้าคุณภาพนักเตะก็คือประมาณว่าธีรศิลป์เก่งแต่เขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องเตรียมทีมแต่ถ้าลองจินตนาการว่าเราได้ไปบอลโลกครั้งนี้ธีรศิลป์ยังไงก็ต้องมาถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บนะเพราะมันใช้ได้เลยแต่พอมันเป็นครั้งหน้ามันอีกตั้ง สี่ห้า ปีครับทุกคนนะฮะมุ้ยก็จะเป็นพ่ออยู่แล้วนะเอออีกเหตุผลคือตั้งแต่เขาเข้ามารับทำทีมชาติรู้อยู่แล้วว่านักเตะที่เล่นทีมชาติมาก่อนมีฝีเท้าระดับไหนที่ต้องการคืออยากจะเอานักเตะใหม่ๆเข้ามาไม่ใช่ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วก็ต้องเลือกใช้นักเตะชุดเดิมๆที่เคยใช้อยู่แล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยครับซึ่งผมก็ได้ไปเก็บเอาสถิติของธีรศิลป์แดงดานะฮะจาก Transfer Market เนี่ยเอามาให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันคงจะต้องบอกครับว่าอ่ะผลงานการันตีคุณภาพอยู่แล้วสดุดีพี่มุ้ยซะหน่อยว่านี่คือยอดกองหน้าอีกคนหนึ่งนะและเจ้าตัวก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า humble ซะด้วยนะฮะก็คือเจียมตัวนะเขาก็ไม่ได้โอ้อวดหรือว่าแอคเอิกอะไรนะครับเป็นคน nice มากๆซึ่งดูจากผลงานแล้วโอ้โหคุยได้เลยนะคือต้องบอกว่าขี้โม้ยังได้เลยอะเล่นอย่างโหดนะฮะจากสถิติที่ขึ้นมาฤดูกาลนี้นะครับลงสนามไปในไทยลีกเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่สิบห้านัดยิงสามแอสซิสต์สามนะก็ช่วงปลายอาชีพของธีรศิลป์แดงดาแต่ถ้าหากมองลงลึกไปแล้วในตำแหน่งกองหน้าของเขาที่ค่าตัวเนี่ยทะลุหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยก็เคยมาแล้วนะครับธีรศิลป์ลงให้กับทีมชาติไทยนะครับในการเดบิวต์ตั้งแต่อายุสิบเก้าปีกับอีกหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวันนะครับภายใต้การเปิดตัวของโค้ชชันวิทย์ผลชีวินเนี่ยแหละที่ให้เป็นโอกาสในการลงสนามก็คือโค้ชหลังประธานเทคนิคนะครับเล่นทีมชาติไทยเนี่ยไล่มาตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ชุดใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัด ยิงไป หกสิบสี่ ประตูนะครับ ในฟุตบอลโลกเนี่ยรอบคัดเลือกเล่นไป สามสิบสาม นัด ยิง สิบ ประตู สี่ แอสซิสต์นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าเป็นในนามทีมชาติทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มันขึ้นมาก็ หกสิบสี่ ประตู แต่ถ้าแยกเป็นรายการเมเจอร์เนี่ย สี่สิบสี่ ประตูนะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับธีรศิลป์ และถ้าเป็นในนามสโมสรลองมาดูเนี่ยนะครับ เล่นให้กับเมืองทองไป สองร้อย นัดเนี่ยโคตรโหด เตะ สองร้อย นัด บี จี หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด แต่ถ้ารวมอาชีพการค้าแข้งที่เขาจดบันทึกของ Transfer Market ไว้เนี่ย เกือบ สี่ร้อย นัด ธีรศิลป์ยิงไป หนึ่งร้อยสามสิบแปด ลูก โอ้โห ยิงกันตีนแตกอะว่างั้น โอ้โห เกินร้อยลูกนี่ก็ไม่ธรรมดา แล้วทีมไหนที่เขาชอบยิงมากที่สุด นั่นก็คือราชนาวีนะครับ ลงสนามไป หก เกม ยิงไป เก้า ลูก ห้า แอสซิสต์ โอ้โห นี่เรียกว่า สิบสี่ ส่วนร่วมในการทำประตูจาก หก เกมมาบ้าไปแล้ว เจอราชนาวีนะ แล้วก็จามจุรีเนี่ยเขายิงไป แปด แอสซิสต์ สาม ส่วนถ้าเป็นไทยลีกอะขนมของธีรศิลป์เลยก็จะเป็นเชียงราย แบงคอกนะครับ โปลิสเทโล ท่าเรือราชบุรีนี่ยิงไป เจ็ด ลูกนะครับ จากการลงสนาม สิบ กว่าเกมทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ตามนี้แล้วก็ยังมีแอสซิสต์ด้วย นี่คือยอดกองหน้าของแท้นะครับ ก็อ่ะเอามาแชร์ให้ฟังนะ ว่ามุมมองของอิชิเป็นแบบนี้ แล้วก็ธีรศิลป์แดงดาผลงานเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าประมาณนี้ ส่วนแนวรับเนี่ยต่อเนื่องกับที่อิชิเขาพูดไว้ว่าเกมรุกที่ดีแน่นอนจะทำให้เราได้ประตู แต่เกมรับที่ดีเราจะได้คะแนน สาม แต้มเต็มๆ เขาไม่อยากเสียประตูครับ มาซาทาดะ อิชิอินะ คืออย่างนี้เขาบอกว่าการที่แนวรับของเราแข็งแกร่งเนี่ย เราก็จะต้องมองหาทุกคนให้มันลงตัว คู่เซนเตอร์แบ็กมีแล้วนะฮะ โจนาธานเอเลียส ทางด้านขวาก็นิโคลัสมิเคลสัน แต่ซ้ายนี่แหละ เราจะโยกมิเคลสันไปอยู่ตรงนั้นเหรอ ใช่หรือไม่นะครับ มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกครั้งไปไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมาเปิดสถิติดูเนี่ยนะ ก็ต้องยอมรับว่าเราขาดแคลนจริงๆ ถ้าไม่มีธีราทรบุญมาทัน เพราะว่าสถิติของมิเคลสันในเกมเนี่ยนะครับเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับ ในการคุมทีมของอิชิอิเนี่ย ยี่สิบสาม นัด มีการใช้นิโคลัสมิเคลสันเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายไป สี่ นัด ถือว่ามากที่สุดเป็นอันดับสอง เป็นรองแค่ธีราทรนะครับ เออ ที่เหลือเนี่ยเป็นนิโคลัสมิเคลสัน แต่ว่าตอนนี้คงจะต้องมามองแล้วแหละว่าใครที่จะเล่นแบ็กซ้าย หรือว่าเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ไปก่อน เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะไม่มีแล้วแหละนะ ผมมองได้เลยว่าธีราทรอาจจะ มาบ้างหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ หรือเจ็บหรืออะไรเงี้ยต้องหาตัวตายตัวแทน นั่นก็คือเอราฟานดอเลาะนั่นเอง แต่ว่าแค่นัดนัดนี้นะ ส่วนครั้งหน้าไปเนี่ยคงจะต้องดูแล้วแหละ มันก็ยังมีศศลักษณ์ยังมีธีราทรที่อาการบาดเจ็บเนี่ย recovery กลับคืนมานั่นเอง อ่ะส่วนทางด้านของศรีลังกาไม่น่าเชื่อบอลยังไม่เตะหงายการ์ดก่อนเลยครับว่าแพ้ไม่เป็นไรมันเฮ้ยมันอย่างนี้ได้เหรอครับเขาบอกว่าพวกเราเป็นทีมใหม่และเพิ่งมีเกมอุ่นเครื่องกับลาวแม้ว่าจะได้ผลการแข่งขันเนี่ยที่ไม่ดีมากนักแต่ว่าเราก็ได้เห็นว่ามีอะไรที่ต้องใช้สำหรับเกมเจอกับไทยแต่หนึ่งอย่างเลยที่เขาพูดนะครับเขาบอกว่าถ้าเจอกับไทยเนี่ยถ้าชนะเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะช็อกโลกกันเลยนะหรือแพ้เสมอเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงล่ะเพราะว่าการเจอกับไทยมาเจ็ดครั้งยิงประตูได้สองลูกดังนั้นเขาบอกว่าผลการแข่งขันไม่เน้นโอ้โหมาเพื่อเล่นบอลเอางี้ได้เหรอวะคือก่อนแข่งบอกว่าเฮ้ยไม่เน้นเล่นเลยเล่นสนุกสนุกมาเล่นบอลมันจะได้เหรอโอเคอันดับโลกมันห่างแต่ว่า <laughs> มันก็แปลกๆอยู่นะเขาบอกว่าเกมพรุ่งนี้ไม่มีไม่มีผลอะไรสำหรับเขาเลยเขาจะยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปแน่ๆโอ้โหพูดแบบนี้แล้วแม่กลับเถอะพี่โอ้โหยังโหดคือไม่สนผลการแข่งขันมา enjoy the game เอาเอาเดี๋ยวต้องดูนะครับสำหรับอับดุลลาอัลมูไตตรีนะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติศรีลังกาว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนอ้าวและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลฝากติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ